สวัสดีครับ Uncle Man นะครับ ผมจะมาเล่นไพ่ 26 ใบนะครับ 26 card 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 โอเค 26 นะครับ โอเค เราไว้ตรงนี้นะครับ เราตัดนี่ออกมาเท่าไหร่ก็ช่างมันไม่เป็นไร เรามาดูตรงนี้นะครับ ให้ผู้ชมเลือกมาใบหนึ่งใบไหนก็ได้นะครับใบไหนก็ได้ โอเค เอาใบนี้ใบนี้นะครับ ใบนี้นะ The two of heart put on the top of and the rest over here. โอเค จากนั้นเสร็จนะครับ เราจะมาดู take up and down together โอเค เอาพร้อมๆกันนะครับ จากข้างบนกับใบหนึ่งกับล่างใบหนึ่งนะครับ โอเค อย่างนี้นะครับโอเค อย่าผิดนะครับ ผิดไม่ได้นะครับ โอเคเอาไปลงไปอย่างนี้ ลงไปอย่างนี้นะครับลงไปอย่างนี้ ลงไปเรื่อยๆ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 โอเคจนจบนะครับผิดไม่ได้เลยนะครับ ผิดก็คือผิดเลยนะครับเอาลงมาบนกับล่างต้องมาพร้อมกันนะครับ บนกับล่างต้องมาพร้อมกันปั๊บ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 มาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคอ่ะตอนนี้เรามานับดูว่า อันนี้มีกี่ใบนะครับอันนี้กี่ใบ one two three four five six seven eight นะครับ8ใบนะครับ8ใบ eight eight. Now we count to how eight one two three four five six seven eight. Eight is your card, right? Two of diamond. <laughs> Okay, exactly, exactly. เขาทำได้ยังไงใช่ไหมครับ ก็ไม่ยากนะครับอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็เราแค่เอาไพ่ลงไป26ใบนะครับ แล้วก็ทำตามแบบนั้นแบบนั้นเลย มันเป็นของมันเอง ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นได้เพราะอะไรนะครับมันมหัศจรรย์จริงๆนะครับ เอา26ใบแล้วก็ทำตามที่ผมทำเมื่อกี้เนี่ย แล้วจะเล่นได้เลย โอเค If you like card magic, follow me. Okay, I have many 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 item, many many trick. Okay, every day, every day, two time, three time. Okay, I teach you. Sometimes with short, short is no teach. The long, okay. I have short and another one is I teach. Okay, okay. You can do. You can follow me. Follow me.